ทักทายกันในต้นเดือนกุมภาจากไร่รวมใจจังหวัดแพร่ครับ ที่เห็นอยู่นี้คือผืนนาของไร่รวมใจ ถ้ามันเป็นหน้านาหรือฤดูการปลูกข้าวที่เราเรียกกันว่าช่วงนาปี แน่นอนเราปลูกข้าวหอมมะลิ105 ข้าวหอมมะลิ105 พันธุ์ที่105ที่ว่านี้นะฮะ คือข้าวหอมมะลิที่เขาขึ้นทะเบียนเป็นข้าวหอมมะลิประจำชาติครับ มันเป็นข้าวหอมมะลิพันธุ์ original คือไม่มีการตัดแต่งทางพันธุกรรม จึงปลูกได้เฉพาะช่วงนาปีเท่านั้น ช่วงนาปรังปลูกไม่ขึ้น ดังนั้นเราซึ่งเป็นผู้ปลูกข้าวหอมมะลิ 105 หรือ 105 เนี่ย ในช่วงที่ไม่ใช่ช่วงนาปี เราจึงปลูกพืชหมุนเวียน ยกตัวอย่างเช่น ก่อนที่เราจะปลูกข้าวหอมมะลิ 105 เราจะปลูกปอเทืองเป็นการบำรุงดิน พอถึงตอนนี้นี่คือช่วงหลังจากฤดูปลูกข้าวผ่านไปแล้ว คือเราจะเกี่ยวข้าวตอนปลายปีหรือก่อนสิ้นปีนะครับ แล้วพอเริ่มปีใหม่ เราจะปลูกพืชหมุนเวียนในขณะที่คนอื่นเขาปลูกข้าวนาปรัง ด้วยพันธุ์ข้าวชนิดอื่นที่มันเป็นถูกค้นคว้าวิจัยมา แต่เราปลูกแบบนี้อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือถั่วเขียวผิวมันครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการจะปลูกข้าวหอมมะลิ 105 ในนาผืนนี้ชนิดเดียวเท่านั้น เราไม่ปลูกข้าวชนิดอื่น เพราะเราต้องการดำรงและรณรงค์ในการรักษาพันธุ์ข้าวหอมมะลิประจำชาติที่หอมและนุ่มเป็นพิเศษ ดังนั้นนอกหน้านาเราปลูกแค่ถั่วเขียวผิวมัน เราปลูกแค่พืชหมุนเวียนอย่างปอเทืองเพื่อบำรุงดิน ถั่วเขียวผิวมันนี้ก็ใช้เป็นประโยชน์ได้ ตัวฝักของมันเมล็ดของมันเราเอาไปขาย ตัวใบตัวต้นเราสามารถให้วัวกินได้ เราเลี้ยงวัวอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องเอามูลของมันมาทำปุ๋ยหมัก ตัวรากไถกลบครับ เป็นปุ๋ยพืชสดบำรุงดินต่อไป และนี่คือวิถีชีวิตของการทำนาออร์แกนิก ที่เน้นในเรื่องของการปลูกข้าวหอมมะลิพันธุ์ประจำชาติ หอมมะลิ 105 สวัสดีครับ